อ้าวขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับผมมิสเตอร์เวฟนะครับ ผมก็จะขอปิดเสียงนะครับ เดี๋ยวมันเดี๋ยวจะไม่ได้ยินเสียงผมนะครับ อ่ะ นี่ผมก็อยู่กับเกม Crisis Action นะครับ ผมก็ได้ทดลองเล่นมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ผมก็เวลสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ วี อี พี สาม นะครับ อ่าครับ ผมชื่อโรเบิร์ตนะครับ ผมอยู่ในเซิร์ฟอารีแอนนะครับ ก็มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ทำไม ทำไมถึงตั้งชื่อว่าโรเบิร์ตล่ะครับ ไม่รู้สิครับ ผมอยู่ดีผมก็ตั้งกันเองครับ ไม่มีชื่ออะไรจะตั้งครับ อ่ะ ผมก็จะมาลองเล่นสักหน่อยนะครับ ผมก็เล่นไม่โหดนะครับ อ่ะ ผมก็จะมาลองเล่นสักหน่อยนะครับ <coughs> อ่า เดี๋ยวผมหาห้องใหม่ก่อนนะครับ ห้องนี้ อ่ะ กดแล้ว อ่ะ ทำไมไม่ไปครับ อ้าว บั๊กครับ เอาไม่เป็นไรครับ หาห้องใหม่ก็ได้นะครับ อ้าว อือหือ อ่ะ เป็นไรอีก อ่ะ เอาเข้าไปครับ อ่ะ อ่ะ เข้ามาได้นะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะครับ เด็กแว้นเยอะนะครับ บิดกันสนั่นเลยครับ อ่ะ ก็เริ่มมานะครับ ไป เอา เอา โอ้โห เข้ามายังไม่เดินออกฐานตัวเอง เกมแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นสักตาหนึ่งแล้วผมก็จะขอขอจบคลิปนะครับ นะครับจะหาห้องมานะครับ ห้องนี้นะครับ อือหือผมไม่รู้จักทางด้วยสิครับ ด่านนี้ไม่เคยไม่ค่อยได้เล่นนะ ส่วนมากไม่ได้เล่นด้วยนะครับ อ่ะเฮ้ย เมื่อกี้คุ้นๆอ่ะ โอ้โห ยืนยิงตรงนี้กับสไนวาเลนไทน์นะครับ โดนจัดซะงั้นอ่ะ มา ให้ไปแค่นั้นแหละมาครับไปครับ หน้าจอผมสัมผัสได้สองอยู่นะครับ เวลาเล่นผมเลยเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ภาพมันจะหลอน บ่อยนะครับ ถ้าผมสัมผัสได้สามนิ้วผมจะเล่นคล่องกว่านี้นะครับ แต่นี่สัมผัสได้สองนิ้วนะครับ อ่ะ มาอยู่กันในเกมกันต่อนะครับ อ่ะ หายไปไหนหมดอ่ะ โดน โดนสอยครับ โดนสอยครับ โดนสอยโอ้โห เกือบตายครับ อื้อหือ อีกนิดเดียวนะครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้โห จะไม่ฆ่าสักตัวเลย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ถือว่า เล่นพอได้นะครับ เอายิงไปครับ อ้าว เสร็จครับ อ้าว ใครยิง ใครยิง อ้าว ไอ้เหี้ยมาตอนไหน โอ้โห กดตัวยิงไม่โดนนะครับ อื้อหือ เกือบไปแล้วไหมล่ะ นั่นแหละครับ เพื่อนผมโหดนะเวลแปดแล้ว โอ้โห ฮ่าฮ่าฮ่า ดูมันตั้งชื่อ อ้าว ทำไมมันนั่งเฉยๆมันเดินไม่ได้ ผมเล่นสไนไม่เก่ง กลก็พอได้นะครับ อ่ะ มาครับ อยู่ในเกมกันต่อครับ ปาระเบิดไปจังหวะนี้ครับ อ่ะ จังหวะนี้ครับ ยิงครับ โอ้โห อ่ะ เจ็บ อ่ะ หาย อ่ะ เอ้า เฮ้ย มันวิ่งไวจังวะ อ้าว ใครยิง โอ้โห มึงอยู่คนละฟาก มึงยังยิงโดนกูอีกเหรอ ไม่น่าเลย อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห หนึ่งตายสี่ เออ สี่ตายหนึ่ง เออ เออ ค่าหนึ่งตายสี่ เออ ผู้สับสนอยู่ได้ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็อยู่ในเกมกันต่อนะครับ อ่ะ ดู เราก็ดูเขาเล่นไปกันนะครับ ก็จะจบวินนี้ครับ เดี๋ยวผมขอตั้ง นี้ มีดนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ ตั้งมีดนี้ดีไหม ประมาณนี้นะ อ่ะ มาตอนไหนเนี่ย อ่ะ อ่ะ ไปกันต่อนะครับ อืม อ้าว หาย เฮ้ย นั่น ผมไม่ชอบเลย โอ้โห สองลูกหนึ่ง โอ้โห ผมไม่ชอบเลยครับ คนหลัง ไอ้หลัง มึงเป็นตุ๊ดหรือไง ชอบแทงข้างหลังคนอื่น ถ้า ถ้าอยู่หน้ากันเนี่ย ผมไม่ว่านะครับ ผมพอจะสู้ได้นะครับ อ่ะครับ เอา เพื่อนทำไมอยู่นิ่งไง โหวตเลย เดี๋ยวเราโหวตนายเลย ไม่ใช้น้ำเนียนเป็นเวลาการนาน นี่เพื่อนโหดครับ โอ้โหยิงสไนครับบา เอ็ม ดับเบิลยู พี นะครับ ใช่ไหมวะ ผมก็ไม่ผมก็ไม่รู้ชื่อมันด้วยนะครับ ถ้าผมพูดไม่ถูกผมขออภัย มาณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผม รอมันเดินมาแล้วค่อยสอยมันดีกว่าครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยโหดก็อย่ามาว่ากันนะครับ นั่น เห็นไหมครับ ผมไม่ชอบหรอกครับ พวกแทงข้างหลังนี่ครับ มันเป็นตุ๊ดหรือไง ผมไม่ชอบเลยนะครับ พวกนี้ อ่ะ เราก็อยู่ในเกมกันต่อเอาคิดครับ คิดเจอกับสไนวาเลนไทน์โอ้สไนวาเลนไทน์พ่ายแพ้ไป อ่ะ อ่ะไหนละคน คนหาย เอาหายครับ นี่ไงครับ เจอครับ เจอกับอ่ะ ปุกนะครับ โอ้สงสัยเขาเล่นโหดนะเนี่ย เพื่อนเดินดิเพื่อนอ่ะมาดูคนนี้ต่อนะครับ ไม่ อ่าครับ จะทำอะไรก็ไม่ทำนะครับ โอ้โหเจ็ดนาทีเลยเหรอเนี่ย ทำไมมันเล่นนานจังวะ โอ้โห มาอ่านต่อครับ ถ้าคลิปนี้นานเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ มาครับ พีเก้าศูนย์เพิ่งซื้อมาไม่ได้ไม่นาน มาก็ซื้อมาไม่ได้นานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทานเราก่อน เดี๋ยวเราเดินไหลข้างหลังนะครับ นั่นเอาหาย อ่ะ เดินใส่ครับ จัดไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ หาสองตัวนั่นนั่นนั่น นี่เพื่อนเก็บดีมากเพื่อน นายแน่มาก อ่ะ ถ้าผมถ้าเสียงเบาเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ใส่หูฟังครับ ช่วงนี้เจ็บคอนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ผมพูดนะครับ ส่วนคลิปอื่นผมไม่ค่อยพูดนะครับ ผมไม่พูดด้วยแหละครับ เปิดเพลงเอาครับ ทำไมผมไม่พูดล่ะครับ ผม อ่ะ มาเราก็อยู่ในเกมกันต่อแล้วครับ เอาฆ่าไปสี่แล้วนะครับ อ่าครับ อ่าหาย เดี๋ยวเราหาก่อนนะครับ อย่ามาแทงข้างหลังฉันนะ นั่นนั่น โดนครับ โดน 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 อ้าว โอ้โห อะไรเนี่ยสองเตี้ยวอ๋อเขาฝนก็อันนี้ กับเขาสักหน่อยหนึ่ง อ่ะอยู่ ปาระเบิดไปครับ อ่ามากันต่อนะครับ ใครใครใครยิงใครยิงอ้าว โอ้โหมันไปซ่อนตรงไหนเนี่ยครับ อ้าวแล้วก็มีคนมาถามผมนะครับ ทำไมปืนผมทำไมเป็นสีขาวครับหรือมันเป็นบั๊กผมก็ไม่รู้เลยครับ เพื่อนผมมันบอกว่า มันเป็นช่วงคริสต์มาส หิมะมันตกก่อนใส่ปืนมั้งครับ เพื่อนๆเป็นไหมนะครับผมก็ไม่รู้ครับเพื่อนของผมไม่เป็นนะครับ สงสัยเป็นบั๊กนะครับพอลบเกมออกมันก็ยังเหมือนเก่าครับ ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสนะครับ นะก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อทำคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ